ครับ วันนี้ว่าจะอธิบายเกี่ยวกับ อ่า คนไทยหรือว่าชาวไทย ที่เป็นเผ่าลาวนะครับ อ่า หรือลาวอีสานนั่นแหละครับอ่า คือผมผมเคยอธิบายทีหนึ่งแล้วแต่ว่ายังยังไม่ได้เน้นผมตรวจยัง ยังไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับอ่าแต่ว่ามาตรวจในจารึกหลักที่หนึ่งเมื่อเราเจ็ดร้อยปีที่แล้วในจารึกหลักที่หนึ่งนะครับ ด้านที่สี่นะครับ ก็มีคำว่าลาวนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยในใน ในอักษร ของพระคุรามเขียนแบบนี้นะครับนี่ลอลิงสระอาวอแหวนนะครับ นี่คือ คำว่าลาวที่เก่าแก่ที่สุด ตอนแรกนะครับ <laughs> พอไม่พอไม่เห็นที่อื่นนะไม่เห็นที่อื่นที่เก่าเท่ากับนี้ที่พอจะอ้างอิงได้นะครับ อ่านั่นนะครับ อ่าเพราะฉะนั้น อ่าภาษาสุโขทัยก็ภาษาลาว ปนเขมรนั่นแหละครับปนเขมรปนอาจจะปนมอญปนอ่าอย่างอื่นไปถ้าตรวจเจอนะครับก็ อ่าช่วยกันหาหลักฐานมาอ้างอิงได้นะครับอ่าแต่รวมแล้วก็เป็น อ่าชนชาติไทยนะครับเผ่าลาวนี่ก็ชนชาติไทยนะครับก็คือลาวอีสานนะครับที่เก่าแก่ที่สุดเลยก็คือสืบมาตั้งแต่ยุคบ้านเชียงนะครับ อ่าแต่เมื่อมีอักษรเขาก็เขียนลาวแบบนี้นะครับเขาเขียนลอลิงสระอาวอแหวนนะครับ อ่า อ่า ถ้า ถ้าเอาภาษาลาวไปเขียนออกเสียงเป็นบาลีก็จะเป็นละโวนะครับละว่าละโวนะครับอ่า แต่ไม่ใช่ลัวนะครับมันคนละเผ่านะครับอันนี้ลาวนี่เขาลาวยุคบ้านเชียงนะครับเขามีอารยธรรมรู้จักถลุงแร่โลหะมานะครับเขมรลาวในภาคอีสานเนี่ย อ่า กุยมอญในภาคอีสานนะครับอ่า สี่เผ่าที่ผมกล่าวถึงนะครับพอผมสืบแล้วนะครับ <laughs> จะมีมากมีน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า อ่ามีแต่ชื่อก็จริงแต่ว่ารวมกันเป็นเครือญาติหมดด้วยเหตุว่าเมื่อรับเอาภาษา รับเอาอารยธรรมจากอินเดียมาแล้วทำให้หลอมกันเป็นประเทศมันไม่งั้นจะเป็นประเทศไม่ได้ถ้าไม่หลอมถ้าไม่หลอมรวมกันเราถึงใช้ชื่อประเทศว่า ประเทศสยามนะครับเพราะเพื่อเพื่อหลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาทกันระหว่างลาวเขมรกุยมอญหรือและเผ่าอื่นๆที่เข้ามาอยู่ร่วมนั่นแหละครับก็คือ อ่า มีแขกมีจีนมีอะไรที่เขามาอยู่ร่วมในแดนสุวรรณภูมินะครับอ่า ส่วนอ่า ทางแขกอินเตอร์เดียเราก็เป็นเครือญาติกันมานานแล้วครับตั้งแต่ยุคบ้านเชียงมาค้าขายที่นี่นะครับเพราะว่า ทางยุควัฒนธรรมบ้านเชียงเรามีอารยธรรมถึงขั้นที่ว่ามีนักวิทยาศาสตร์ที่หลอมโลหะได้นะครับทำทำโลหะ ได้ทำเหล็กทำสำริด มีทองมีอะไรต่างๆนานานะครับมีเครื่องมือเครื่องใช้นะครับที่ผมสืบมานะเพราะมันอ่า ก็ เขาหลอมกันอยู่อย่างนี้อ่ะนะครับหลายเผ่านะครับ ส่วนเผ่าเผ่ากุยนี่ผมไม่ไม่ค่อยได้พูดถึงเท่าไหร่นักเพราะว่าในหลักฐานแม้ไม่มีแต่สืบแล้วเขาอยู่เบื้องหลังนะครับชาวเผ่ากุยเนี่ยอุทิศตนอยู่เบื้องหลังการช่วยดูแลประเทศสยามนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเราใช้ช้างต้องพึ่งพาอาศัยเขาเป็นผู้ชำนาญนะครับ เป็นเผ่าที่ชำนาญเรื่องการดูแลช้างเอาเอาช้างป่ามาเป็นมาเป็นช้างบ้านนะครับผู้ฝึก ช้าง ยุคโบราณนะครับแล้วก็สืบมาถึงสมัยกรุงศรีอยุธยามาถึงกรุงเทพนะครับเราอาศัย เผ่ากุยนะครับเป็นเป็นเป็นหลักเลยนะครับอ่าเป็นหลักเลยเป็นเผ่าหลักเลยนะครับที่ดูแลเรื่องทำดูแลช้างยังไงถึงช้างถึงจะ ช่วยงานช่วยอะไรเนี่ยเข้ากับสังคมมนุษย์ได้นะครับอ่าเพราะเราเอามาจากป่านะครับอ่า นั่นแหละครับถ้าถ้าฝึกไม่ดีก็จะทำให้ช้างไม่มีความรู้แล้วก็จะไปลงโทษช้างถึงแก่ความตายนะครับไปแกล้งให้เขา ทุกข์ทรมานนะครับอ่า เราก็เหมือนเอาวัวป่าช้างป่านะครับเอาวัวเอาวัวป่าเอาควายป่ามาฝึกไถนามาเทียมเกวียนนั่นแหละครับอ่า อ่านั่นแหละครับก็ประมาณนั่นแหละครับแต่เพียงแต่ว่า ชาวกุยนี่พิเศษนะครับแม้ว่า ไม่ค่อยได้พบภาษาที่ปะปนอยู่ในในอักษรนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าหลักฐานมัน อ่าหลักฐานบริบทแวดล้อมมันมันฟ้องหลายหลายอย่างนะครับอ่าผมจึงมองเขาว่า เขาปิดทองหลังพระนะครับ ไม่ <laughs> เหมือนเขมรเขมรเอ่อเขมรลาว เอ่อมอญนี่เด่นมากนะครับอ่าทางมอญนะโดยเฉพาะลาวก็เด่นเด่นมากๆละอ่าเพียงแต่ อ่าส่วนใหญ่แล้วจะให้เขมรเป็นแกนนำทางด้านอ่าทางด้าน ทางด้านอ่าเกี่ยวกับ อ่านักปราชญ์นักอะไรเนี่ยที่เด่นๆมากๆนะครับก็จะ เวลาเขียน หนังสือราชการมักจะออกไปเป็นในทาง สำนวนเขมรมาผสมเช่นว่าเขียนราชการที่ว่ามีภาษาบาลีภาษาสันสกฤตนะครับ ภาษาลาวภาษาเขมรมักจะมาปนอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าเขาอยู่เป็นเครือญาติกันมาหลอมเป็นอันเดียวกันนะครับ ทางภาษามอญก็อาจจะมีนะครับแต่ว่า แม้จะตรวจเจอน้อยหน่อยก็เป็นเครือญาติแล้วนะครับเพราะว่าเพียงแต่ ให้แยกไปเป็นมอญอยู่ทางโน้นก็ไปผสมกับพม่าก็เลยก็เลยตัดออกไปนั่นแหละครับเดิมทีมันก็เป็นเครือญาติเราที่ ให้ไปตั้งหงสาวดีนั่นแหละครับ พอไปไปมามาก็เลยหลังๆมาก็เลยไปรวมกับพม่านะครับเราก็เลยต้อง ตัดตัดนะครับแต่ว่าหลักฐาน ทางอีสานนี่เขายังหาพบอยู่ว่าเราเป็นเครือญาติกันนะครับมีชาวมอญในภาคอีสานแต่ก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยกลางภาษาราชการนะครับอันนี้ทำให้ดูลาวนะครับก็คือว่า ในจารึกหลักที่สี่ก็ บอกว่าเอ้ยเออหลักที่หนึ่งนะครับด้านที่สี่นะครับว่าพ่อขุนรามคำแหงลูกพ่อขุนศรีอินทราทิตเป็นขุนในเมืองศรีสัชนาลัยนะครับสุโขทัยหมายถึงว่าเป็นเป็นผู้ดูแล ศูนย์ศูนย์ศูนย์ใหญ่อะสองเมืองนั่นเขาให้รวมกันเป็นศูนย์ใหญ่นะครับแล้วก็ศรีสัชนาลัยเนี่ยก็จะอยู่ในสถานะที่ว่า อ่าเป็นเมืองลูกหลวงนะครับเป็นเมืองค้ำจุนอ่า สุโขทัยทีหนึ่งนะครับอ่าผู้เป็นเจ้าเมืองต้องดูแลนี้หรือส่งเครือญาติไปช่วยดูแลนะครับ ทั้งมาเก๊าลาว และไทยเมืองใต้ล่าฟ้าตะไทยนะครับก็คือว่า อ่า ทั้งมาเก๊ามันเป็นสำนวนนะครับ <laughs> ทั้งลาวทั้งหลายนั่นแหละครับก็คือตะลาวนั่นแหละครับตะลาวนะครับ ตะลาวก็ตะลาวตะไทยนะครับอ่ะก็ก็แปลเขาจะออกคำว่า ฟ้าตะไทยนะครับคำว่าตะนั่นนะคำว่าตะไทยนั่นแหละก็คือคือว่า มันก็มีความหมายว่าทั้งหลายนั่นแหละครับมันเป็นสำนวนนะมันเป็นสำนวนอ่าเป็นสำนวน อ่าอีสานโบราณนะครับก็เลยมาใส่ไว้ในนี้นะครับก็เพียงแต่ให้ดูความหมายว่ามีเผ่าลาวนะครับ อ่า ก็สำนวนนี้มันก็เป็นสำนวนลาวอยู่แล้วจนเขากำหนดเพียงแต่ว่าให้ให้เข้าใจให้ถูกว่าไม่ใช่ลาวเวียงจันทร์นะครับลาวเวียงจันทร์ก็คือญาติเรานี่แหละที่ข้ามไป แต่ลาวสุโขทัยนี่เขาเป็นลาว อ่า เป็นลาวโคราชนะครับเป็นลาวอีสานนะครับอ่ามีพูดภาษาลาวโคราชนะครับก็คือต่อมาเราถึงเอาภาษาลาวกลางลาวโคราชนี่เป็นภาษากลางของสยามนะครับ อ่าซึ่งก็ปนไปด้วย <laughs> ภาษาเขมรภาษาอื่นๆมาปนนะครับอ่าอินเดียมาก็เอาภาษาอินเดียมาผสมทั้งบาลีทั้งสันสกฤตนะครับไม่เป็นไรเพียงแต่เราไม่เอาไปปนใน ในพระไตรปิฎกนะครับเพราะเราเราถือเคร่งนะครับเรา อนุรักษ์อย่างเดิมนะครับ เป็นธรรมนูญหลักที่เราไม่ ไม่กล้าละเมิดนะครับทางสยามไม่กล้าละเมิดธรรมนูญพระไตรปิฎกนะครับเป็นของหลักเลยครับเราอาจจะแก้ไขกฎหมายอื่นต่างๆนานาได้แต่เราไม่สามารถที่จะไป แก้ไขพระไตรปิฎกได้นะครับเรา เราอนุรักษ์มาอย่างนั้นนะครับ นี่ความเป็นมาของพระไตรปิฎก นะ แล้วก็ กล่าวถึงไทยนะครับ ความเป็นไทยก็คือไทยทั้งหลายนะครับไทยนี้ต่อมาเราก็ใส่ยอยักษ์เข้าไปนะครับก็เป็นชนชาติไทยเพราะนั้นชนชาติไทยก็อย่างที่ว่านั่นแหละทั้งเขมรลาวกุยมอญนะครับ ทุกเผ่าด้วยที่มามาอยู่ร่วมร่วมกันเป็นเผ่าทั้งจีนทั้ง ยวนทั้ง ทุกภาษาแหละครับ <laughs> เพียงแต่ว่าเรามีเผ่าหลักในแดนสุวรรณภูมิอยู่ราวๆสักสี่เผ่านั่นแหละครับหลักๆเลยเผ่าอื่นก็ อาจจะไม่ได้กล่าวถึงสักเท่าใดนักแต่ก็เป็นคนไทยนั่นแหละครับที่อยู่ในแดนนี้เพราะแดนนี้มันไม่ใช่ประเทศของคนใดคนหนึ่งเรา ตั้งให้เป็นประเทศสยามนะครับต่อมาเราถึงเปลี่ยนเป็นประเทศไทยนะครับแต่ไม่ใช่ เป็นเผ่าไทยนะครับ คำว่าไทยมันเป็นภาษาของเผ่าลาวนะครับเผ่าลาวอีสานนะครับ นี่คือหลักฐานคำว่าลาวเมื่อเจ็ดร้อยปีที่แล้วนะครับแต่มันมีคำว่าลาวเก่ากว่านั้นอีกนะครับในภาคอีสานนะครับเห็นไหม อ่าอันนี้ผมเพราะว่าคำว่าลาวมันเด่นอยู่ในจารึกหลักที่หนึ่งก็ทีนี้ว่าย้อนไปมันก็มีคำว่าลาวเนี่ยครับลาวที่เขียนด้วยอักษรของสงฆ์รุ่นแรกนะครับ ที่อยู่ในจารึกปราสาทเมืองแขกลาวที่เขียนด้วยอักษรนี้นะครับไทยที่เขียนด้วยอักษรนี้ลาวที่เขียนด้วยอักษรนี้มันมีในจารึกปราสาทเมืองแขก เมื่อปีพศหนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ดหรือประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ ปีที่ผ่านมานะครับนับถึงปีนี้นะครับอ่า คำว่าลาวนี่ครับลาวนี่ลอลิงสระอาวอแหวนนะครับนี่ผมยกผมยกมาให้ดูนี่เขียนแบบ อักษรของสงฆ์รุ่นแรกหรืออักษรสยามนะครับ อักษรที่ผมบอกอักษรสงฆ์สงฆ์แรกเพราะว่าเอามาจากสงฆ์รุ่นแรกแล้วก็มาเพิ่มสระ เพิ่มพยัญชนะนะครับให้มันให้มันได้เพิ่มเพิ่มพยัญชนะที่จะใช้เขียน อ่า สันสกฤตนะครับนั่นแหละครับแต่ของบาลีก็เอาไว้อย่างนั้นแหละครับเพราะว่ามันเป็น ให้เกียรติว่าเป็นอักษรของสงฆ์รุ่นแรกของอ่าโดยพระมหากัจจยนะนะครับซึ่งนักวิชาการไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะเอ่ยถึงนะครับผมจะต้องเอ่ยถึง พระมหากัจจยนะนะครับ นักวิชาการส่วนใหญ่ก็จะไปเอ่ยถึงแต่ อินเดียใต้หรือว่าอักษรปัลลวะเป็นต้นทั้งมันไม่ใช่นะครับ <laughs> เพราะแค่จารึกหลักนี้นะครับแค่จารึกหลักนี้มันก็เก่ากว่ายุคราชวงศ์ปัลลวะ เกิดขึ้นในอินเดียใต้อีกนะครับอันนี้อันนี้มันพศ เจ็ดร้อยสิบเอ็ดนะครับหรือเมื่อประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก ปีที่แล้วนะครับเนี่ยผมอ้างอิงบ่อยนะครับอันนี้มันเป็น ภาษา สยามนะครับภาษาไทยนะครับภาษาภาษาไทยกลางนะครับจะว่าเป็นภาษา โลเคกหรือเหล่าเกี้ยก็ได้นะครับแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นภาษาที่ปรับให้เป็นภาษากลางของประเทศสยามแล้วย่อมมีภาษาบาลีภาษา สันสกฤตภาษาอื่นมาปนนะครับอ่า อ่า แต่ไม่ใช่เอาภาษาเขมรเต็มๆนะครับอ่าแต่ ภาษา สยามก็เขียนสำนวนเป็นภาษาเขมรได้อีกนะครับไม่เป็นไรก็เขมรก็เขมรก็เป็นเขมร สยามเขมรชาวไทยนะครับต้องแยกออกให้ออกอีกไม่ใช่เขมรกัมพูชาเนี่ยอันนี้ไม่ใช่อักษรนี่นะครับไม่ได้เขียนไม่ได้เขียนโดยอักษรนี้นะครับอ่า เนี่ยไม่ได้เขียนโดยอักษรของกัมพูชาในปัจจุบันนะครับกัมพูชาเอาไปออกเสียง อ่า กขอโกโคโงนะครับอ่า อ่ามันไม่มันไม่ตรงกับของเดิมตั้งแต่ที่สืบกันมาตั้งแต่พระมหากัจจายนะหรือทรงรุ่นแรกที่เขาเอารูปแบบมาจาก อ่า อักษรพราหมีนะครับที่กะขะคะคะงะจะจะชนะแล้วก็เป็นต้นแบบของอักษรอินเดียอีก อีกมากหลายนะครับเราก็ยังรักษา อ่าห้าวรรคไว้อย่างเดิมเพียงแต่เราเพิ่มในแต่ละวรรคห้าวรรคนั้นนะเราเพิ่มอักษรเข้ามานะแม้แต่เศษวรรคเราก็เพิ่มอักษรขึ้นมาเพื่อให้มันสอดคล้องกับอักษร ของชาวสุวรรณภูมิให้การออกเสียงของ ไทยทั้งหลายนั่นแหละครับก็คือเขมรลาวกุยมอญจะได้ออกเสียงได้ถูกต้องนะครับมันก็เลยกลายเป็นสี่สิบสี่ตัวนะครับอ่า อ่าพอปรับมาปรับไปปรับมาตั้งแต่อ่าสมัยพ่อพ่อขุนรามนะครับอ่า ก็เกือบสี่สิบตัวแล้วสามสิบเก้าตัวที่ตรวจพบในจารึกนะครับแล้วก็มา เพิ่มตามหลังถึงสมัยกรุงศรีอยุธยาก็เป็นสี่สิบสี่ตัวสืบมาถึงปัจจุบันนะครับนี่คือคำว่า อ่าลาวนะครับอยู่ตรงนี้นะครับนี่นี่คำว่าต่อเต่ารอเรือนะครับก็อ่านว่าตระตะ ตระลาวนะครับก็คือลาวทั้งหลายนะครับอ่า ลาวนี่ลาวในจารึกปราสาทเมืองแขกเมื่อพันกว่าปีที่แล้วเห็นไหมมันเก่ากว่ายุคสุโขทัยที่นี่เมื่อลาวไปอยู่ อ่า สุโขทัย ก็เอาคำว่าลาวนี่ไปเขียนเพียงแต่ว่าลาวนั้นเขียนด้วยอักษรของพ่อขุนรามเห็นไหมครับในจารึกหลักที่หนึ่งนั่นแหละครับอันนี้เป็นจารึกปราสาทเมืองแขกนะครับ อ่า นี่ที่ผมยกมาให้ดูนะครับอ่า ไอ้นี่นี่นี่ เนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ต้องขึ้นต่อโขนชาววิสัยหมายถึงว่า <coughs> ไม่ต้องอยู่ในพิกัดหรือวิสัยของขุนใดทั้งสิ้นอ่า อ่าตะลาวและเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นลาวทั้งหลายนั่นแหละครับตะลาวเห็นไหมครับ <laughs> นี่คำแปลนะครับคำแปลอ้าวต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์ชเอมแก้วคล้ายนะครับอ่า ดูเหมือนจะมีสองท่านช่วยกันแปลนะครับอ่าเดี๋ยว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 จะเขียนไว้นะเป็นการขอบพระคุณท่าน ที่อุตส่าห์แปลมานะครับผมก็มาอ่านคำแปลของท่านดูนะครับอ่า อ่าตะลาวนี่ก็หมายถึงว่าลาวทั้งหลายนะครับอ่าตะไทยตะลาวไทยทั้งหลายตะลาวก็ ไอ้ขุนพวกลาวทั้งหลายหมายความว่าในเมือง ในปราสาทเมืองแขกนั่นน่ะมีทั้งคนลาวนะครับผมตรวจชื่อก็มีชื่อคนลาวอยู่เหมือนกันเช่นว่า นายใสตอนนั้นเขาเขียนเป็นไตใสนะครับนายใสนะครับใสแปลว่าใสสะอาดไม่ใช่ไม่ใช่ภาษาเขมรแน่นอนละครับนะ มีทั้งคำว่า ลาวทั้งหลายนะครับแล้วผมไป สืบต่างๆนานาเลยครับ ในเมืองนี้แปลว่าคนลาวไม่ใช่ผู้อพยพนะครับก็เป็น ชนเผ่าที่อยู่ร่วมกันในภาคอีสานมาแต่ดึกดำบรรพ์นะครับตั้งแต่นู่นแหละยุควัฒนธรรมบ้านเชียงเมื่อ สามพัน สี่พัน หรือว่าหมื่นปีที่แล้วเราก็อยู่ในภาคอีสานนะครับแต่ว่าเราข้ามส่วนหนึ่งนั้นเราข้ามไป ตั้งเวียงจันทร์เพราะศาสนานะครับเอาศาสนาไป ไปเผยแผ่นะครับ ไปเผยแผ่ก็เลยได้มีกรุงเวียงจันทร์นะข้ามข้ามไป <laughs> ข้ามโขงไปไปทางกรุงเวียงจันทร์นะ ต่อมาไอ้เมื่อเมื่อไม่นานมานี่ไม่ถึงพันปีมานี่มันถึงจะมีอาณาอาณาจักรศรีสัตนาคุณหูดูเหมือนว่าเขาจะเอาหลวงพระบางเป็นนครหลวงนะครับอ่ารวมเผ่า อ่าภูเขาต่างๆนานามุเผ่าเผ่าอื่นๆก็ เอาภาษาลาวไปใช้เอาเอาศาสนาจากลาวไปใช้ก็อาจจะถูกดัดแปลงไปบ้างนะครับก็ก็ไม่ไม่ถือสาหาความนะครับไม่ไม่ไม่ว่ากันนะครับอ่า เพียงแต่ว่าเราต้องเอาคำสอนในพระไตรปิฎกอันเดิมเอาไว้นะครับอย่าไปถูกหลอกนะครับเดี๋ยว จะเกิดการเคลมจากที่อื่นเช่นศรีลังกาเขาอาจจะคิดเคลมได้นะครับนั่นนะอะไรเออามาก็นึกว่าแต่เป็นพระไตรปิฎกจากศรีลังกา ความจริงก็คือถ้าหากว่าจะเอาความจริง พระไตรปิฎก จากสยามไปมันก็ใช่นะครับแต่เขาอาจจะบอกว่าของเขาเก่ากว่าอันนั้นก็ไม่ต้องว่ากันนะครับเป็นเถรวาทเหมือนกันเขาก็อยู่อย่างเขานะครับ เราต้องอนุรักษ์พระไตรปิฎกเดิมนะครับเพราะว่า เราสะสมบุญกุศลมานานแล้วถ้าเราไปเปลี่ยนปุ๊บเท่ากับนับหนึ่งใหม่แล้วจะไม่ได้เลยเลยมีแต่แย่กับแย่ไปข้างหน้านะครับอ่าอันนี้ต้อง นึกถึงบุญคุณของสงฆ์รุ่นแรกด้วยนะครับแล้วก็พระอรหันต์ทั้งหลายที่ปฏิบัติได้ปฏิบัติดีปฏิปฏิบัติชอบในแดน สุวรรณภูมิแล้วก็ ท่านเหล่านั้นได้นิพพานไปแล้วก็ได้อุทิศพระกุศลของท่านเอาไว้ให้กับดูแลประเทศนี้หรือให้กับบุคคลที่เหมาะสมนะครับ อ่า พูดถึงเผ่าลาวเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนักวิชาการไม่ค่อยกล่าวถึงคนลาวชอบไปกล่าวว่าอพยพมาจากตรงนู้นตรงนี้จากภูเขานั่นภูเขานี่ภูเขาอันไตมันไม่ใช่หรอกครับ <laughs> พันกว่าปีเขาอยู่นี่อาจจะเป็นขุนเป็นอะไรได้อีกทั้งเขมรทั้งลาวทั้ง กุยมอญนั่นน่ะเป็นขุนได้เป็นผู้นำได้นะครับในสมัยนั้น เขาจะไม่เอาชื่อเดิมนะครับเหมือน เหมือน ขุนผาอย่างเงี้ยเขาชื่อผาว่ายกให้เป็น กษัตริย์เป็นผู้นำ เป็นราชาก็เป็นกมรเต็งอันผาเมืองเห็นไหมกมรเต็งก็มีคำนำหน้านะครับพ่อพ่อขุนบางก็เป็น พ่อขุนศรีอินทราทิตศรีอินทราบดีทิศเห็นไหมครับ ถ้าท่านไม่ได้เป็นก็คุณบางนายบางทั่วไปไตบางอย่างเงี้ยนะครับ นายบางอย่างเงี้ยถ้าถ้าท่านไม่ได้อันนี้เป็นชื่อสามัญปกตินะครับเพราะฉะนั้น คนลาวคนเขมรเมื่อเมื่อขึ้นเป็นผู้นำแล้วมักจะมีชื่อพิเศษนะครับอ่าก็สืบเอาจาก <laughs> หลักฐานของสุโขทัยเห็นไหมครับหลักฐานนี่มันเราทำให้รู้ว่า อ่าพ่อขุนผาเป็นคนลาวพ่อขุนบางเป็นคนลาวนะครับ เมื่อ อภิเษกเป็นราชาก็ต้องมีชื่อนะครับเหมือนพระเจ้าอู่ทองนะครับชื่ออู่ทองนี่เป็นชื่อปกติของท่านนะครับ แต่เมื่อท่าน อ่าเป็นกษัตริย์ปฐมกษัตริย์องค์แรกของอยุธยาก็จะต้อง เป็นเปลี่ยนเป็นคำบาลีทันทีเป็นคำบาลีเป็นสันสกฤตเป็นรามาธิบดีอะไรนั่นแหละครับอ่า เห็นไหมครับพระเจ้าอู่ทองเห็นไหมครับอ่า อ่า อ่า อ่าเดี๋ยวจะให้ดู อันนี้ อ๋ออันนี้ยังเดี๋ยวจะให้ดูคำแปลที่ว่าในจารึกนี้เขามีอะไรบ้างเมื่อพันกว่าปี อันนี้ก็คือ <coughs> ชื่อนะครับนี่ไตใสนะครับก็คือนายใส อ่า นายนายใสนะครับไตใสก็คือนายใสนะครับไม่ใช่ภาษาเขมรเป็นภาษาลาวนะครับ อันนี้แถวนี้ก็มีทิศใสนะครับมีทิศใสมันจะมีไตใสไตสดนะครับไตสดก็คือนายสดนะครับอันนี้จะให้ดูแค่ไตใส นะครับ ซึ่งเป็น ภาษาลาวนะครับมีความหมายภาษาเขมรก็จะแปลไปอีกนะครับ อ่า อ่า ภาษาเขมรก็อาจจะเรียกว่าทวาอย่างเช่นว่าตึกทวาน้ำใสอ่าตึกทวาก็ตึกทวาก็คือ น้ำใสนะครับน้ำใสๆนะครับอ่า ภาษาลาวก็น้ำใสภาษาเขมรก็ตึกทวาเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือนายใสนี่รู้แล้วว่าเขาเป็นลาวเพราะว่าในจารึกนี่ก็เขียนไว้ด้วยลาวทั้งหลายนะครับเห็นไหมอ่าแต่สำนวนนี้ก็มีสำนวนเขมรปนนะครับเห็นไหมครับสำนวนจารึกแล้วเขาบอกด้วยว่ามีการจารึกได้มีการสั่งให้แต่คำว่าโอยก็คำว่าโอยโอยทานอย่างเงี้ยก็ใช้ทั้ง เขมรทั้งลาวนะครับ <laughs> โอย <laughs> คำว่าโอยทาน <laughs> อันนี้ อ่า อันนี้นายพรหมนะครับคือคือไตรพรหมนะครับ อันนี้จะจะอ่านเป็นวรมนะครับก็คือ เราต่อมาเราเปลี่ยนเป็นพรหมนะครับเป็นวอแหวนเป็นพอพานนะครับ ตามแบบ ตามแบบการใช้ไวยากรณ์บาลีว่างั้นก็เลยเป็นนายพรหมเห็นไหมครับอ่า อันนี้เขาไม่ใช่ทาสนะครับเขาเป็นพวกที่ทำบุญเจ้าขุนมูลนายที่มาทำบุญนะครับแต่เป็นชื่อแบบ ชื่อให้ใช้ชื่อตัวเองแบบแบบสามัญแต่เอาเอาคำว่าพรหมมาตั้งเป็นชื่อตนเอาเอาเอาคำว่าทันเนี่ยเป็นชื่อลาวนะครับอ่าเขมรก็ใช้เหมือนกัน เนี่ยอันนี้ไตสอนก็คือนายสอนนะครับสอนนี่ก็คือสอนหนังสือนะครับปัจจุบันนี่เขียนเป็นสอนหนังสืออันนี้นะครับ อันนี้สอนโบราณเขาเขียนอย่างนี้เขาเขียนตามที่บอกคุณชื่ออะไรครับชื่อสอนครับอ่าเขาก็เขียนไป ไตสอนเนี่ยอันนี้ก็นายโสนะครับอ่าอาจจะมีทั้งเขมรทั้งลาวเพราะว่าเขาแต่งรวมกัน <laughs> เขาแต่งพาเรากันด้วยความว่าเป็นประเทศศาสนาเดียวกันรวมศาสนาเดียวกันนะครับพระไตรปิฎกฉบับเดียวกันนะครับก็คือพระไตรปิฎกฉบับสยามเทศนะครับอ่า ฉบับนี้นะครับตอนนี้ถึงแม้ว่าจะไปบอกว่าในหลวงทรงรับรองสองนิกาย เช่นนิกาย นิกายเถรวาทก็เป็นนี่เถรวาทเดิมนะครับจะเป็นมหานิกายกับ ธรรมยุทธนิกายเพียงแต่ว่า ในหลวงทรงบอกทรงตรัสว่า ทางธรรมยุทธ์เป็นฝ่ายเคร่งนะครับเพราะฉะนั้น จะฝ่ายเคร่งทาง มหานิกายของเดิมไม่ค่อยเคร่งเท่าไหร่แต่ทางนี้ออกเชิงเคร่งอาจจะฉันเช่นฉันอาหาร เวลาเดียวเช่นเคร่งการเรียนการปฏิบัติอะไรต่างๆเนี่ยนะครับไม่ไม่ไม่ได้ไม่ถือว่าเป็นการแตกแยก ในทาง ตำรานะครับนะเพราะว่าเป็นคำสอนของสงฆ์รุ่นแรกอันเดียวกัน ตำราก็อันเดียวกันที่นี่ในหลวงรัชกาลที่ห้าก็เอามาจากพระไตรปิฎกยุคกรุงศรีอยุธยานะครับไม่มีการ ผมมองว่าไม่ของสยามเทศไม่มีการทำสังคายนานะครับตามประวัตินะครับไม่มีการสังคายนาก็ก็อาจจะว่าทางเหนือสังคายนาก็อาจจะไม่ใช่ของ ของสยามอาจจะ สังคายนาแล้วก็อาจจะไม่ตรงกับคำสอนสยามก็เป็นได้อีกนะครับเพราะว่าผมเคยสังเกตดู <laughs> เช่นว่าปฏิบัติไปปฏิมาก็ไปทำเอาโลโลกินโลโลตินนะครับโลติน ทำดาบโลตินขึ้นมาแล้วก็ประหารตัวเองนะครับ ว่าเป็นบูชาพุทธบูชาอย่างที่เป็นข่าวกันเพราะว่า ไม่ ไม่สนใจตำราเดิมนะครับพระไตรปิฎกอันเดิม ที่มีอยู่ ทั้งพระมงกุฎและ จุฬานะครับที่ในหลวง ประทานให้นะครับตอนนั้นก็ดูเหมือนจะเป็นสามสิบเก้า สามสิบเก้าเล่มนะครับชุดละสามสิบเก้าเล่มก็พระทานให้ทั้ง จุฬาและมหามงกุฎนะครับตำราเดียวกันแต่ว่าเวลา แปลสำนวนความหมายเดียวกันแต่สำนวนต่างกันไม่เป็นไรเนี่ยก็ว่ามันไม่ย้อนแย้งกับคำสอนเดิมเพราะว่า มันมาจากบาลีอันเดิมของเขาไม่ได้เปลี่ยนบาลีจะเอาไปแปลเป็นภาษา ร้อยภาษาก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าบาลีต้องเอาไว้ของสงฆ์รุ่นแรกเพราะว่ามันจะได้ช่วยนะครับเห็นไหมเวลามีผู้ปฏิบัติผิดเราก็เอาธรรมนูญมากางร่วมกันเห็นไหมครับอ่ามันผิดนะมันผิดนะก็ทางฝ่าย พุทธบริษัทสี่ก็ช่วยกันแก้ <laughs> นั่นแหละครับนั่นแหละครับอ่าอ่า นี่มันดีอย่างนี้นะครับเราก็อยู่รอดปลอดภัยมานี่ถ้าถ้าเราไป แม่บางนักวิชาการบางท่านบอกว่าให้ให้เปลี่ยนไปเลยเป็นภาษาไทยไปหมดเลยไม่ได้นะครับอ่าเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนได้แต่ว่าของเดิมต้องเอาไว้นะครับบาลีต้องเอาไว้นะครับเพื่อกล้าแก้ปัญหามันจะมีคนที่ หลงผิดเข้าใจผิดนะครับก็ต้องมาตามแก้ตามอะไรหลายเรื่องนะครับหลายระดับนะครับต้องมีการแก้เพราะไปขัดต่อ ธรรมนูญสงฆ์รุ่นแรกอันเดิมนะครับถ้าเราไป ทำลายโดยที่ไม่ ด้วยเหตุใดก็ตามด้วยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ช่างถ้าไปทำลายก็ เราจะเดือดร้อนหนักนะครับเพราะว่าเราสะสมบุญกุศลมามากแล้วนะครับเราจะไปเริ่มต้นใหม่กับแบบอื่นแล้วมาบอกว่า สะสมบุญใหม่มันไม่ได้นะครับอ่าก็ยัง ก็อย่างเราไปเราไปสร้างปราสาททางเขมรล่างใช่ไหมครับสร้างปราสาท นครวัดอย่างนี้นะครับถ้าเกิดทุบทำลายนครวัดหรือว่าไม่ปฏิเสธคำสอนศาสนาอะไรต่างๆแล้วก็เอาไปฝังดินอย่างนี้นั่นแหละครับมันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าทำอย่างนั้นมันจะ เป็นการไปต่อสู้กับสงฆ์รุ่นแรกนะครับอำนาจบุญกุศลของสงฆ์รุ่นแรกฝ่าย ฝ่ายฝ่ายนามธรรมนะครับซึ่งผมมองว่าเป็น <laughs> เป็น เป็นพุทธบริษัทที่ห้านะครับเรามีพุทธบริษัทสี่แล้วก็แก้กันไปอย่างนี้นะครับ ถ้ามันบางบางครั้งมันแก้ไม่ได้มันก็ต้องถึงพุทธบริษัทที่ห้าที่ห้านั่นแหละครับฝ่ายนามธรรมฝ่ายจิตวิญญาณพระกระปุงผีเทพยดาต่างๆนานาจะไม่เห็นด้วยเลยนะครับอ่า เพราะ แม้ว่าเรามามีตัวตนชั่วคราวเราบอกว่าเฮ้ยไม่มีใครเห็นทำผิดไม่มีใครเห็นแต่ว่าฝ่ายนามธรรมเขาเห็นนะครับอ่า คนโบราณเขาถึงไม่ชอบโกหกตัวเองนะครับเพราะจะติดนิสัย <laughs> โกหกโกหกคนอื่นด้วยโกหกตัวเองด้วยไม่เชื่อก็จะกลายเป็นมานะทิฏฐิไปนะครับอ่าเพราะนั้นวิธีแก้ เรื่องเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่มากๆก็ต้อง เอาหลักฐานของพระไตรปิฎกมาแสดงนะครับ เหตุการณ์ต่างๆจะยุติลงนะครับในหลวงทุกพระองค์ก็ แก้มาแบบนี้นะครับถ้าอะไรที่มันแก้ไม่ได้ก็ ทาง ฝ่ายสงฆ์องค์ องค์เจ้าฝ่าย พุทธบริษัท ฝ่ายสงฆ์ ฝ่ายสังฆราชนะครับก็ช่วยแก้นะครับแล้วฝ่าย โยม ฝ่ายอุปถาก็ต้องช่วยนะครับ <laughs> เพื่อให้คำสอนมันยังคงเดิมนะครับเพราะคำสอนนี้ เมื่อ ต่อไปอีก สองพันห้าร้อย ปีข้างหน้าก็จะเป็นคำสอนเดิมนะครับเขาถึงได้ทำหลักฐานเรื่องพระอนาคตการไว้ เมื่อเขาสร้างพระพุทธรูป องค์พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ปางใดก็แล้วแต่เขาก็สามารถสร้างปางของพระศรีอริยเมตไตร ได้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการเชื่อมั่นว่าต่อไปพระอนาคตการก็จะมีคำสอนแบบเดียวกันเหมือนในพระไตรปิฎกเพราะฉะนั้นก็ไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะไป ทำลายพระไตรปิฎกนะครับอ่าอ่าประมาณนี้ครับท่านอันนี้อันนี้ผมพูดเรื่องราวเลยเลยเตลิดไปหน่อยหนึ่ง <laughs> อ่า